สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็นับว่าเป็นวันดีนะคะ ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมนะคะ ในงานมหาอุดนะคะ มูให้สุดรับทรัพย์ตลอดปีนะคะ ที่สุพรรณบุรีอ่างทองค่ะ ก็ในช่วงเช้านี้ก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกนะคะ
ครับ
ที่ภายใน
โบสถ์มหาอุดวัดป่าเลไล
โบสถ์มหาอุดวิหารนะคะ มหาอุดที่วัดป่าเลไลแห่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่เส้นทางนะคะ สายมูนะคะสำหรับ
ครับผม
โบสถ์แล้วก็วิหารมหาอุดในเส้นทางของสุพรรณและอ่างทองทั้งหมดวันนี้มี 12 วัด 12 วิหารด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ
ก็นับว่าเป็นฤกษ์ดีต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ 12 วิหารก็นับเป็น 12 เดือนที่ตลอดปี 2569 นี้เนี่ยก็จะได้รับความโชคดีตลอดไปเลยสำหรับท่านที่มีโอกาสนะคะ เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เข้ามาในกราบศรัทธาในเส้นทางสายมูนะคะ ที่สุพรรณอ่างทองค่ะ
สำหรับในภาคของเอกชนที่ตอบรับของงานในครั้งนี้นะครับจะนำเรียนท่านผู้เกียรติทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านว่าโครงการครั้งนี้เป็นโครงการดีๆอย่างยิ่งนะครับสำหรับและง่ายสำหรับผู้เข้าร่วมงานเพียงท่านมาถึงสุพรรณบุรีตามวัดที่เรากำหนดไว้ทั้งหมด 12 วัดนี้นะครับถ้ามาสแกน QR code สแกน QR code เสร็จเรียบร้อยถ้าได้พาสปอร์ต 1 ชุดนะครับแล้วพาสปอร์ตไปตามวัดทั้ง 12 วัดที่เราสแตมป์ตานะครับถ้าสแตมป์ตาเพียงแค่ 3 วัดรับวัตถุมงคลซึ่งเราปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งตอนนี้กำลังปกไปรอบที่ 3 อยู่นะครับแล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอครบ 3 วัดได้ตาสแตมป์นะครับท่านผอ.เราก็จะมอบให้เป็นที่ระลึกเพื่อความมงคลตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับถ้ามาสุพรรณอ่างทองครับผม
ค่ะ จริงๆแล้วอยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ไม่ใช่แค่ถ้ามีเวลานะคะ วางแผนเที่ยวในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้แล้วนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ถึงวันที่ 4 มกราคมนะคะ ลองวางแผนเที่ยวแล้วก็มาให้ครบทั้ง 12 วัดนะคะ แต่อย่างน้อยเนี่ยสำหรับ เพื่อให้ทุกท่านที่มีโอกาสได้มาเข้าร่วมอย่างน้อย 3 วัดที่อาจารย์ได้นำเรียนไปแล้วก็สามารถรับของที่ระลึกเป็นพระปิดตามหาอุดนะคะ จากโครงการได้ค่ะ
ครับผม
ก็สามารถดูจากโปสเตอร์นะคะ หรือตัวแบนเนอร์ได้นะคะว่าจุดรับพระเนี่ยจะมีที่ไหนบ้าง แต่ว่า ถ้ายังไงเนี่ยถ้าไม่มั่นใจหรือไม่ได้ผ่านครบทุกวัด ก็สามารถติดต่อรับได้ที่ททท.สำนักงานสุพรรณบุรีค่ะ
ต้องครับขออนุญาตเอ่ยชื่อวัดสักนิดได้ไหมครับผม
ค่ะเชิญค่ะ
ที่สุพรรณบุรีนี่เราเริ่มตั้งแต่วัดแรกคือวัดหัวโพนะครับวัดหัวโพแล้วก็วัดป่าเลไลนะครับวัดแคนะครับวัดหนองพุทธางกูลวัดสารพีวัดพระลูกนะครับแล้วก็ วัด
วัดบ้านกลาง
บ้านกลาง
ค่ะ
นะครับ8วัดนะครับแล้วก็มีที่อ่างทองอีก3วัดก็คือวัดบ้านป่านะครับวัดชัยสิทธารามนะครับแล้วก็วัดฝางนะครับทั้งหมดนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญและทุกวัดครับท่านผอ.ครับ ส่วนหนึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดอีกส่วนหนึ่งอย่างที่นำเรียนว่าเมื่อก่อนเป็นโบสถ์แล้วถอนโบสถ์ออกนะครับทำเป็นวิหารไปเจาะช่องหน้าต่างนะครับซึ่งถือว่าแต่ละวัดที่เราไปแต่ละวัดที่ทางท่านผอ.
ค่ะ ค่ะ
จัดสรรมาเนี่ยเป็นวัดที่มีความมหามงคลยิ่งนะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องนำเรียนว่าอย่างวัดป่าเลไลเองเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดวิหารมหาอุดนะคะสำหรับโครงการนี้โดยเฉพาะนะคะว่าปกติเนี่ยท่านปิดไม่ได้เปิดไว้นะคะเนื่องจากว่าภายในเนื่องจากมีความเก่าแก่มากๆนะคะก็ปิดไว้แล้วก็ในวาระดิถีต้อนรับปี
ใช่
69 นี้ปีม้านี้นะคะทางวัดก็ยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการแล้วก็เปิดให้ประชาชนแล้วก็ผู้สนใจเนี่ยเข้ามากราบไหว้ที่โบสถ์มหาอุดนะคะก็ ต้องเรียกว่าเป็นวิหารนะคะวิหารมหาอุดนะคะหลายๆที่ก็จะมีเอกลักษณ์มีภาพของความเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละแห่งนะคะอย่างบางที่หลายๆที่เนี่ยเป็นลักษณะของโบสถ์แล้วก็วิหารมอญนะคะที่ในพื้นที่
ครับ ใช่ อย่างเช่นอันนี้ก็ใช่โบสถ์มอญ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็บางพื้นที่ก็จะมีลักษณะคล้ายๆเป็นเรือสำเภา
วิหารมอญผมน่าเรียกว่า ใช่
นะคะที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกๆคนเลยนะคะต้อนรับปีใหม่นี้นะคะต้องการรับความสุขสุขภาพแข็งแรงมีความอุดมสมบูรณ์มีทรัพย์ตลอดปีตลอดไปก็เรียนเชิญที่สุพรรณอ่างทองนะคะกับโครงการมหาอุดมูให้สุดรับทรัพย์ตลอดปีสุพรรณบุรีและอ่างทองค่ะ
ท่านผอ.ผมฝากนิดนึงว่าจริงๆแล้วในโบสถ์มหาอุดยังมีหลายคนไม่รู้จักนะครับจะมีหลักบ้าน
ค่ะ
หลักวัดแล้วก็หลักเมืองเก่าแก่ของสุพรรณบุรีอยู่ในโบสถ์มหาอุดนี้ด้วยถ้ามาต้องไปชมให้ได้นะครับและนอกจากสุพรรณแล้ว ในฐานะที่ผอ.ดูแลทั้งหมดภาคกลางเนี่ยตรงไหนมีอะไรดีมากสำหรับปีใหม่นี้ครับ
จริงๆก่อนที่จะไปภาพรวมของภูมิภาคค่ะก็ต้องบอกว่าที่สุพรรณเองไม่ใช่แค่สายมูสุดๆแล้วนะคะยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่ปลายปีนี้ยังเปิดให้ขึ้นชมด้วยที่สกายวอล์ก นะคะก็เปิดให้ขึ้นไปได้แล้วนะคะตอนนี้ต้อนรับสิ้นปีนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถรองรับกลุ่มครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นสายแคมป์สายคาเฟ่นะคะก็มีเปิดใหม่ขึ้นมาหลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะก็นอกจากเดินทางมามูแล้วอาหารถิ่นนะคะแล้วก็ล่าสุดเองสุพรรณเองเนี่ยก็ได้รับความขึ้นทะเบียนมรดกเป็นยูเนสโกด้าน
เปิดได้นะ ครับ
music นะคะเนื่องจากว่ามีพ่อเพลงแม่เพลงมีศิลปินนะคะต่างๆที่เกิดจากหรือเติบโตแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยอยู่ในสุพรรณค่อนข้างมากก็ได้รับการจดทะเบียนยูเนสโกด้วยนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาสัมผัสนะคะไฟส์มัดดูที่สุพรรณบุรีอ่างทองนะคะแล้วก็ในภาพรวมของภาคกลางเองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆจุดในจุดของการเขาดาวนะคะปีนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะเนื่องจากว่าก็ตามสถานการณ์แต่ก็ยังมีอย่างเช่นที่หัวหินและยังมีงานแจ๊สอยู่นะคะ ที่ราชบุรีที่สมุทรสงครามเองก็มีจุดเขาดาวนะคะแล้วก็เรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ที่เป็นอัตลักษณ์หลักๆเลยสำหรับสายมูในภูมิภาคภาคกลางนะคะส่วนในพื้นที่กรุงเทพก็จะมีที่ไอคอนสยามค่ะมีเซ็นทรัลเวิลด์นะคะมีวันแบงคอกนะคะแล้วก็ที่ บริเวณ M District นะคะ ตรงนั้นก็มีจุดที่น่าสนใจแล้วก็อย่างวัดสุทัศน์เองก็ยังมีสายมูที่
สวดมนต์ครับปี
สวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ
พลาดไม่ได้
อันนี้ก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มสายมูนะคะ ก็กราบเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะ
ด้วยความขอบคุณทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ